บ้านะ ทำอะไรมันไม่ได้เลย ดูรอบๆหน่อยสิ พวกมันมากันเป็นฝูงเลย แถมแต่ละตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น ทำไมกอบลินพวกนี้ถึงมีเกราะและอาวุธ ระวังรักษาระยะห่างเอาไว้ ซิสเซอร์ ตรงนี้ฝากนายจัดการที กางอาณาเขตเสริมแกร่ง เวทมนต์น้ำแข็ง สอนดาวตก นี่ นายลองสร้างโอกาสให้ก๊อบมาเนียบุกเข้าไปหน่อยสิ รับทราบครับหัวหน้า นี่แก ไอ้ก๊อบลินเจ้าเล่ห์ อย่าไปกลัวให้คนถือโล่ออกไปต้านเอาไว้ข้างหน้า พระเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ ข้าขอใช้พลังของท่านเพื่อปราบสิ่งชั่วร้าย เวทมนต์ขั้นสูง วายุเพลิงศักดิ์สิทธิ์ ทุกคนมารวมตัวกับข้า จัดรูปขบวนพายุหิมะ ล้อมผู้บาดเจ็บเอาไว้ แล้วรีบใช้เวทรักษาให้เร็วที่สุด พวกเราจะต้องฆ่ามันให้หมด กลุ่มนักผจญภัยระดับไดมอนด์มีความสามารถสูงกว่าที่ฉันคาดเอาไว้ซะอีกนะ ถ้าเป็นเผ่ากอบลินสายพันธุ์ทั่วๆไปแล้วก็คงไม่ใช่คู่ต่อสู้สำหรับพวกเขาแน่ แต่น่าเสียดายนะ ที่พวกเขาดันอยู่ผิดที่ผิดทางไปหน่อย แย่แล้ว นั่นมัน สายพันธุ์ระดับพิเศษ ใช่เลย กอบลินเป็นสายพันธุ์ที่มีความสามารถและน่ากลัวจริงๆ แม้ว่าพวกมันจะถูกมองว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอ แต่ก็มีความสามารถในการปรับตัวและพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว เออ เกรู ชิบหายแล้วไง ซิสเซอร์ได้โปรด ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันทีขอร้องละ ขอโทษด้วยกอบลินพวกนี้มันเป็นปีศาจชัดๆ ช่วยฉันด้วยสิซิสเซอร์ จะ ให้ตายสินี่มันอะไรกันเนี่ย ชิบหายแล้วให้ตายเถอะ อย่างที่ฉันคิดเอาไว้เลย มีเผ่าเอลฟ์คอยสนับสนุนพวกมันอยู่ ใครก็ได้ช่วยฉันที Goblin Slayer ขอร้องละช่วยฉันที